ท่านผู้ชมเราต้องเอางี้เจอลอรี่แล้ว ลอรี่รู้ตัวปะเนี่ย เอาแล้วผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Mzeza001 นะครับผมครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับผม จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นโอนี้ไปก็เก็บ4ไปอันเวลาอันสั่นนะครับผม <laughs> แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในตัว The Nightmare นั้นบ้างนะครับผมหรือ Freddy Krueger กันนั่นเองนะครับผม นี่ไง อ่าฮะเป็นไงล่ะ โคตรเท่บอกเลย ซึ่ง skill ของเจ้า Nightmare นี่สามารถสร้างบ่วงได้นะผม เป็นจะทำเป็นการสร้างบ่วงเป็นวงกลมนะครับผม ถ้าผู้รอดชีวิตมาเหยียบก็จะ อะไรนะ จะ slow นะครับผม แต่สามารถข้ามหรือวางไม้ได้นะครับผม แต่ผมจะเอาเป็นอันนี้ไป เฮ้ยอันไหนวะ นี่อันนี้ มันคือมันจะสร้างแผ่นไม้ปลอมนะครับผม คือผมถนัดแผ่นไม้ปลอมมากกว่านะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบอันนี้นะ ถ้ามีก็ผมก็จะเล่นนะแบบแผ่นไม้แท่นไม้ปลอมนะครับผม มันจะเป็นยังไงแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผม อันนี้ก็เวลาเริ่มเกมผู้รอดชีวิตก็จะอยู่ในความฝัน 4 คนกันเลยนะครับผมกันเลยอะไรวะ โอเค แล้ววันนี้ท่านผู้ชมผมเอาโมริแดงไปด้วยนะครับผม จะมาดูเลือดสาดกันวันนี้ แทงทะลุถึงหัวใจ สำหรับ perk วันนี้ครับผมก็จะเอาบาร์บีคิวไปนะครับผม อะไรนะแขวนปุ๊บก็จะเห็นผู้รอดชีวิตใน 40 เมตรนะครับผม แล้วก็กระทืบเครื่องเอ้ย กระทืบทุกอย่างไวนะครับผม 20% แล้วก็กระทืบเครื่องแรงนะครับผม แล้วก็ save the best for us นะครับผม สามารถถ้าเราตีคนที่ไม่เป็นเหยื่อนะครับผม คือไม่มีขาแมงมุมอ่ะ คือเราจะตีไวขึ้น 5% นะครับผม สามารถเก็บได้ 8 โทเค็นเลยนะครับผม หรือ 8 ครั้งนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราตีเป้าหมายแล้วถ้าเราตีเป้าหมายคนที่เป็นขาแมงมุมก็จะลดทีละ2นะครับผม ก็จะเป็นยังไงใน Freddy Krueger ของผม Krueger อะไรวะ Krueger ของผมเป็นยังไงนะครับผม ก็ไปดูกันในเกมเลยครับผม Let's go เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็เจอห้องกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผม ก็มีคนด่าเกมนี้เว้ย เกมที่ผมชอบเล่นที่สุดนี่นะ มีคนด่าเนี่ยครับผมดบโดนเกมกาก เอา ได้ดิอีเม็ก มึงเจอกูแน่สัสมึงด่าเกมใครวะ ฮะ มึงโกรธว่ะ มา ก็มาดิครับ เหมือนลอยเวน โธ่ นี่ไง ผมต่อให้เลย โอ้โห <laughs> ไม่อยากจะพูดไว้ท่านผู้ชม มีคนด่าเกมเราว่ะ ท่านผู้ชมคิดว่าไงวะ ต้องเจอผมหน่อยละ ไม่ได้ไม่ได้ จะมาด่าเกมอย่างนี้ไม่ได้นะ เอาแล้วก็ผม <laughs> ผมบ่นเลยวะ เอาแล้วก็ผมถ้าใครชอบคลิป เอ้ย ไอ ตอนนี้ถ้าใครมือว่างๆอยู่ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่นเกม Dead ดบโดนหรือ Dead by Daylight ต่อไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรละไปดูกันในเกมเลยครับผม โอ้โหยังไม่ทันพูดเลยก็ได้โรงเรียนอนุบาลแบดแฮมมาแล้วนะครับผมซึ่งด่านนี้ผมว่าผมเจอบ่อยมากๆเลยนะผมเวลาผมถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะเจอบ่อยมากเลยนะจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมว่ามันน่าจะเกิดฝั่งนู้นว่ะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บขึ้นมา ช่วงนี้ผมก็หูดีหน่อย <laughs> ผมพูดเลยวะสงสัยไม่ได้ถ่ายคลิปนานไงเลยลืมอะไรไปหน่อย บ้านเหลี่ยมฝั่งนู้นแน่เลยว่ะ คือถ้าตอนนี้เราเจอเป็นตี้ด้วยนะครับผมคือมีคนไทยคนเดียวนะครับผมคือเจ้าไอ้เม็กโทมัสคนนั้นนะครับผมก็ แบบนะท่านผู้ชม ผมหาคนไม่เจอว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเสร็จไปเครื่องนึงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวทำไมดวงดีขนาดนั้นน่ะเขาเกิดด้วยกันเหรอ แป๊บนะนี่ไงเฮ้ยตื่นกันเหรอฮัลโหลทำอะไรอะ เล็บมันเอ้ย what the เฮ้ยได้ไงวะ อะไรวะเดี๋ยวงงเลยผมงงเลยตะกี้ตีไม่โดนได้ไงโอเคมาเล่นไม้แล้วนะจังหวะนี้ step back มา step back มาอีกทีหนึ่งโอเคสวยเขาน่าจะล้มมานะถ้าไม่ล้มนี่ไงสวยตรงนี้คือท่านผู้ชมถ้าเราตรงนี้เราเก็บอันนี้ได้เราก็สามารถเล่นต่อได้แล้วผมคือตรงนี้เป็นจุดวนที่น่ารำคาญมากนะครับผมคือเขาวิ่งมาทางนี้จะมีไม้อีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะ ล้ม ตรงนี้เล่นไม่ได้นะ โอเคสวยเรียบร้อยเขาล้มแล้วครับ เรียบร้อยครับเขามี Dead Hard หรือเปล่าน่าจะมีเนาะคนเนี้ย เล็บมันยาวไปหน่อยว่ะโทษทีน้องมีคนล้มไหม ไม่มีครับเฮ้ยชิวเกิน ท่านผู้ชมเอาแล้วว่ะเริ่มตึงว่ะเจอเกมตึงเฉยเลยตานี้ขอดูหน่อยครับอยู่ไหนกัน โอ้โหไม่กอดไหนวะตะกี้เครื่องไหนระเบิดอ่ะอ๋อข้างบนข้างบนข้างบนโอเคเขาหลบตู้นะท่านผู้ชม <laughs> มึง ตายแน่ ผมปล่อยให้เลยนะผมปล่อยให้เขาช่วยกันเลยเพราะว่าเครื่องข้างบนใกล้จะเสร็จละแป๊บนึงนะ อยู่ไหนเอ่ย ตะกี้ตู้อยู่ตรงไหนนะ อีกาบินว่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคือผมโลกไหนไม่ได้ถ่ายนานไง โอ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย ไปไหนละ เดี๋ยวก่อนเถอะ จะไปไหนอะ ด่านี่ไงจ้าพวกผมเจอแล้วผมเจอแล้วนะเมกโทมัสเอาเป็นตันตู้มานะครับผมนี่เขาลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งออกซ้ายนั่นไงว่าจริงด้วย ผมอ่านเกมขาดแล้วตอนนี้ผมอ่านเกมขาดแล้วเอาลากใส่เพื่อนอย่างนี้ใช่หรอเอาโดนติดเล็บมันยาวไปโทษทีนี่ไงโดนเกมกากหรอฮะ หนีมาซ่อมไฟคนเดียวอย่างนี้มันใช่หรอฮะถามจริงโอเคตะกี้ผมเห็นคนนึงอะนะฝั่งขวาโอ้โหเสร็จแล้วด้วยโอ้โหเร็วเกิน ปั่นไฟแชมป์โลกเลยเปล่า โอ้ยเขาฉีกโอเคปล่อยเขาปล่อยเขาตะกี้ผมเห็นอีกคนนึงนะผมสงสัยว่าแป๊บนึงนะ แถวไหนวะตะกี้ผม ลงไปข้างล่างเหรอ เดี๋ยวก่อน ผม warp หลอกกันนะผม warp หลอกกันแป๊บนึงผมว่าต้องมีคนอันนี้ว่ะ แป๊บนึงนะ นั่นไงช่วยกันจริงด้วยผมว่าแล้วตะกี้ผมเห็นใคร ไปไหนอะ Borrowed Time แล้วป่ะเนี่ย เมกโทมัสกูว่าแล้ว Borrowed Time จริงด้วย ไปไหนอะจะไปไหนอะจะไปไหนอะไม่มีไม้นะไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ เล็บพี่มันยาวไปหน่อยว่ะโทษทีอะน้อง เล็บมันยาวไปหน่อย <laughs> ปล่อยเขาไปก่อนนะท่านผู้ชม ผมว่าเขามีทองแหลงแน่นอน เฮ้ย โอ้โห เก่งเกินปั่นไฟเนี่ย ได้ไหมนะท่านผู้ชม มันด่าเกมเราอะท่านผู้ชมคิดว่าไงวะ โมริเลยไหมจ๊ะ <laughs> นี่ล่ะ ด่าเกมใครฮะ ด่าเกมใคร อย่าให้เห็นหน้าอีกนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ แหม ท่านผู้ชมเราต้องเอางี้เดี๋ยวลอรี่ละ ลอรี่รู้ตัวปะเนี่ย เฮ้ยอยู่นี่ <laughs> ไปไหนอะจะไปไหนอะจะไปไหนอะจะไปไหนอะไม่ทันนะไม่ทันนะอย่างงี้ไม่ทันนะได้หาด ได้หาดจริงๆด้วยคนนี้เป็นเหยื่อเนี่ยท่านผู้ชมตีซะสดเชื่อเลยอะ <laughs> ผมพูดเลยวะท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้ก็ผมพูดมากก็ขออภัยด้วยนะผมคือผมเพิ่งกลับมาไงเพิ่งหายเจ็บคอมานะผมก็จัดสักหน่อยเดี๋ยวก่อนผมรอก่อนนะผมรอก่อนว่าจะมา แต่ผมไม่มาแต่ผมเดินเอา เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเขาอยู่ตรงนี้แหละ ขวา ขวาแน่นอน โอ้เต็ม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  ตกใจปะล่ะเฮ้ยเขายังวนอยู่อีกเหรอ เดี๋ยว โอ้แต่เอ้ยโดนได้ไงเนี่ยฮัลโหล ไปไหนอะจะไปไหนเฟิงเหมียนเอาล้มไม้ล้มไม้ล้มไม้ซ้ายขวาเลยเหรอ <laughs> ไปไหนอะน้องไปไหนละเฟิงหมินจ๋าพี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ไม่ไป คนเอ้ยคนนี้เขาเฟสแรกหรือเปล่า เฟสแรกอยู่ด้วยคนนี้เป็นเดี๋ยว มีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะโอเคท่านผู้ชมเขาวิ่งมาทางนี้นะไม้นี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะครับผมเราต้องกัดพืบไปก่อนเลยแล้วก็วางนี้ ด่านนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยได้หลอกไม้เท่าไหร่นะครับผมคือไม้มันเยอะมากๆเลยอ่ะ เขาไม่สามารถเล่นที่เดิมได้นะ แผนที่นี้คือเล่นที่เดิมไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวใครปั่นไฟ โอ้โหจะเสร็จแล้วเนี่ย นี่แน่นี่แน่ ปั่นไฟหรอ นั่นไงผมว่าแล้วตรงนี้ไม่มีไม้นะจ๊ะ ตัวนี้ไม่มีนะจ๊ะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ เอาเฟิงหมินต่อนี่แหละเอาเฟิงหมินต่อแต่ผมไม่โมรินะแต่ผมไม่โมโอ้ยเดี๋ยวโดนดักว่ะ เอา <laughs> ยังไงดีเอ่ยยังไงดีเอ่ยโดนดักหน้าไปดิคนนี้เขามีอันนี้แน่นอนเลย อะไรนะ แทงหลัง ผมจะยังไม่อุ้มเขานะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงว่ะ เดี๋ยวตะกี้ ผมว่าละผมได้ยินเสียงอะไร step back มา step back มาอีกรอบนึงโอเคหลงไปเด้หลงไปเด้หลงไปเด้ไปรอบที่สองคนนี้เดี๋ยวรอบผม จะโมลิรอบที่สามนะครับผม อีกาบินอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงว่ะ คือที่ผมเงียบๆคือไม่ใช่ เอ้าเรียบร้อยนี่เกมจบแล้วนะเนี่ยแป๊บนึงนะ step back มาก่อน เฮ้ยอยู่ไหนวะ ฝั่งซ้ายนี่หว่าคิมูยะคิรูมียะเฮ้ย what the อะไรวะ what the fuck งงเลย แทงดิแทงเมียเล็บพี่มันยาวไปอ่ะน้องโทษทีโทษทีจะไปไหนอ่ะเร็วไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเฟิงหมินเร็ว เอาไปไหนแล้ววะโอ้ลงไปข้างล่างเลยเหรอวะเดี๋ยวผมหลงเลยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหวางไม้ดักโอเคได้ดิ ซ้าย โอ้โหมีดพี่มันยาวไปหน่อยอ่ะน้องเล็บพี่มันยาวไปหน่อยโทษทีเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเอ่ยโอเค ไป ท่านผู้ชมผมก็เก็บ4อีกแล้วอะครับ ถ้าคนแรกไอ้ดบโดนนี้ผมไม่น่าโมลิเลยว่ะน่าจะให้มันเล่นต่อสะใจดิ ไป อ้าวเดี๋ยวแล้วก็ไม่ได้โมลิปิดท้ายดิโอ้โห คนนี้อ้าวสวยครับสวยครับมาดิท่านผู้ชมเราโมริปิดท้ายกันดีกว่านะจ๊ะ มานี่เลย นี่แน่ ไป ชิงGG ครับ โอ้โหแต้มผม 21,000 ไงวะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วว่ะต้องมีคนด่าผมโมลิแน่เลยเฟดดี้กากจังเลยทำไมโมลิอ่ะ <laughs> นี่ครับผมนี่คือผลกรรมของการที่ตั้งชื่อตัวละครได้ อย่างนี้นะครับผมก็จะโดนอย่างนี้ไปนะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่นเกมโดนต่อไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ